เปิดประวัติ เศรษฐา ทวีสิน เจ้าพ่ออสังหาหมื่นล้าน สู่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดประวัติเศรษฐา ทวีสิน เจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์หมื่นล้าน สู่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย โดยนายเศรษฐา ทวีสินมีชื่อเล่นนิด เกิดวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2505 เศรษฐาเป็นบุตรคนเดียวของร้อยเอกอำนวยทวีสินกับชดช้อยทวีสิน สกุลเดิม จูตระกูล โดยบิดาของเศรษฐาเสียชีวิตตั้งแต่เศรษฐาอายุเพียง 3 ปี ด้านชีวิตส่วนตัว เศรษฐา ทวีสิน สมรสกับหมออ้อม แพทย์หญิง ภัควิไล ทวีสิน มีบุตร 3 คนได้แก่ นอป ณภัทร ทวีสิน แนป วรัตน์ ทวีสิน และนุช ชนัดดา ทวีสิน หลังเรียนจบการศึกษาในปี พ.ศ. 2529 เศรษฐา ทวีสินกลับมาทำงานที่ประเทศไทยในบริษัท Procter and Gamble บริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่เคลื่อนไหวเร็ว ในเวลานั้น P&G เพิ่งย้ายฐานการผลิตเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งเขาเป็นเจ้าหน้าที่การตลาดคนแรก เมื่อทำงานได้ประมาณ 3 ปี P&G เสนอให้เขาทำงานในต่างประเทศ โดยระบุว่าเป็นหนทางเดียวที่จะก้าวไปสู่ตำแหน่งสูงสุดในเส้นทางอาชีพ ด้านเศรษฐาที่เพิ่งกลับจากการใช้ชีวิตในต่างประเทศได้ไม่นาน ปรารถนาที่จะใช้ชีวิตในเมืองไทยกับครอบครัวจึงตัดสินใจปฏิเสธโอกาสการทำงานดังกล่าว ก่อนที่จะไปทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ร่วมกับอภิชาติ จูตระกูล ผู้เป็นญาติในชื่อบริษัทแสนสำราญจำกัด ชื่อเดิมของแสนสิริ ในปี พ.ศ. 2533 นอกจากตำแหน่งหน้าที่ในบริษัทแสนสิริตั้งแต่ปี พ.ศ. 2549 จนถึงปี พ.ศ. 2566 เศรษฐาดำรงตำแหน่งกรรมการกว่า 30 บริษัท เช่น บริษัท เอ็กซ์สปริง แคปปิตอล จำกัดมหาชน เดิมชื่อบริษัทหลักทรัพย์ซิมิโก้ จำกัดมหาชน บริษัทสิริพัฒน์ เทรเวล จำกัด บริษัทสิริพัฒน์ อีเลฟเว่น จำกัด บริษัทสิริพัฒน์ เทน จำกัด บริษัทสิริพัฒน์ ไนน์ จำกัด เป็นต้น ในวันที่ 8 มีนาคม 2566 เศรษฐาได้ทำรายการโอนหุ้นของสิริจำนวน 661 ล้านหุ้น หรือสัดส่วน 4.44% ที่ถืออยู่ทั้งหมดให้กับชนัดดาทวีสินบุตรคนเล็ก ส่งผลให้เขาไม่ได้ถือหุ้นสิริอีกต่อไป จากที่ก่อนการทำรายการเคยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ 4 ของสิริ และได้ขอลาออกจากตำแหน่งประธานอำนวยการและกรรมการผู้จัดการใหญ่ รวมทั้งทุกตำแหน่งในฐานะกรรมการบริษัท และกรรมการชุดย่อยของบริษัทได้แก่ ประธานกรรมการบริหาร รองประธานกรรมการลงทุน และกรรมการบรรษัทภิบาลและความยั่งยืน โดยมีผลนับตั้งแต่วันที่ 3 เมษายน พ.ศ. 2566 เป็นต้นไป ถือเป็นการเปิดฉากเข้าสู่การเมืองอย่างเป็นทางการ เศรษฐาเปิดเผยว่าเขาไม่ได้มีความฝัน ที่จะก้าวเข้าสู่การเมืองมาก่อน แต่สิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นจุดประกายให้เขาสนใจการเมืองมากขึ้นคือ นับตั้งแต่การรัฐประหาร 2 ครั้งที่ผ่านมา ซึ่งเศรษฐาเห็นว่าการยึดอำนาจเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและรับไม่ได้ บวกกับปัญหาสังคมเศรษฐกิจ การเมืองที่ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นในช่วง 8-9 ปีหลังมานี้ รวมถึงการแพร่ระบาดของโควิด-19 ที่สะท้อนให้เห็นว่า และความเหลื่อมล้ำ ความไม่เสมอภาค ความไม่เท่าเทียมเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทย เศรษฐาเห็นว่ารัฐบาลปัจจุบันไม่สามารถทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความเสมอภาค มีความเท่าเทียม และมีสิทธิเสรีภาพในการเลือกได้ ตนจึงตัดสินใจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพรรคเพื่อไทย เพราะเชื่อว่าเพื่อไทยยึดประชาชนเป็นที่ตั้ง เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2565 เศรษฐาสมัครเป็นสมาชิกครอบครัวเพื่อไทย และในเดือนมีนาคม 2566 นั่งตำแหน่งประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ให้กับแพทองธารชินวัตร ในเดือนเมษายน พ.ศ. 2566 พรรคเพื่อไทย เสนอชื่อคุณเศรษฐาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พร้อมกับอีก2ท่านได้แก่ แพทองธารชินวัตร และชัยเกษม นิติสิริ เศรษฐาพูดเสมอว่าผมไม่ได้อยากเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะอยากมีตำแหน่งว่าเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทย แต่ต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีที่นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลง